เฮ้ย มันขึ้นมาสงครามหัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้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 เชสเฮ้ยแล้วมึงไอ้เหี้ย แล้วมึงไอ้เช็ควิ่งออกมาอย่างนะไอ้สัส ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอย่าโลกดิโอ้โห ลูกสองมาแล้ว เฮีย เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยขอโอกาสได้ไหมอะมึงอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย จะยิงกูอย่างเดียวเลยอะเฮียบ้าป่ะเนี่ย อี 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 โอ้โห ยัดแม่งอย่างเดียวอ่ะกูบ้าแล้วเฮีย ใส่ก้อยมาเอ้ย โอ้ย เฮียเอ้ย เออ ใจเย็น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 ขอก่อนขอก่อนไอ้เหี้ยมันชอบเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงก็มาตบออกทำไมฮะ เออ เฮ้ยได้อยู่ โอ้โห มา เชี่ย ยัดยัดยัดอย่างเดียวแล้วบอกเลย เอ้าโง่ไอสัตว์โง่โดนกูดิ เอ้ยโหไอสัตว์ปิวเลยเหี้ย ต่อต่อ อื้อหือแม่ง หนักหน่วงจริงๆ ลูกสูตรไหมล่ะลูกสูตรไหมล่ะไอสัตว์ลูกสูตรไหมล่ะ ฮี อะไรไปไหนไปไหนมึงไปไหนไปไหน เอ้ยเหี้ย โอ้สวยเบิ้ล ไปแล้วกู สามลูกไหมล่ะ เหี้ย ลูก ลูกแบบนี้ เฮ้ย เอาขอบคุณครับ ไปแล้วไปแล้วจู้หมูละจ้า ปุ่มเอา เฮ้ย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  เฮ้ยเขาเล่นใจเย็นอย่างโอ้โหสไตล์นี้ก็ เอ้ยเฮียเช็คกู โอ้โหบังอยู่ เฮ้ยไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นสไตล์แบบนี้นะเว้ย ฮะ แบบไม่ไม่ไม่ เอ้ยมึงไม่ยิงอ่ะโอ้โหแม่งใจเย็นชิบหายสัตว์ ไปไหนอ่ะเฮีย เคเบลกูโอ้ยเฮีย เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไปไหนแล้วครับ สวย ช้าชิบหายเลย เฮ้ย สวยเอาหลุดปูไปเลยจู จ้าปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ กบปัวโอ้ โดนแล้ว โหดูแม่ง วิ่งชี้ช่องกันหมดเลย เฮ้ยแล้วมาส่งได้เอ้าโห สวย เออ ต้องอย่างนี้ดีวะ อ๋อเออมึงวิ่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 ง เออดีมากเลยอ่ะ ดีมากเลย เนี่ยโดนไปสัตว์เอ้า โอ้โหจานชน เอ้ยส่งไม่กดไม่ติดเหรอเออสวยดิ อือหือ สวยนี่เอ้ามึงจะหมุนทำเหี้ยอะไรเอ้า นี่ไงหมุนงี้ เอ้ามันกดไม่ติดละเหี้ย เอ้ยโอ้ ไปได้เวลาสวนแล้วเหี้ย ไป ได้เวลาสวนโอ้โห